สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าและก็ตกลงมาใส่บ้านเสียหาย และบางกรณีมีผู้บาดเจ็บรวมเกือบ 20 เหตุการณ์ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าตัวเลขและผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นทุกปีครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมีมาตรการเข้มงวดกับผู้ก่อเหตุทุกกรณีนับจากนี้ไปติดตามจากรายงานของคุณ Benjapot Thipkamonsang ครับ
รอยกระสุนจากหลังคาหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงพระประแดงคืออีกหนึ่งตัวอย่างของผลจากการยิงปืนขึ้นฟ้าในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และในกรณีนี้ลูกกระสุนยังกระเด็นมาถูกร้อยตำรวจตรีอนุสรณ์จันทนนท์เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณเอวด้านขวา
บนหลังคานะครับฮะแล้วก็ ลงมาที่โต๊ะ ลงที่โต๊ะช่วงที่เรายืนจะเก็บของอยู่ตรงนี้ ฮะยืนเก็บของอยู่ เข้ามามันก็เสียวแป๊บแต่ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะ ตกมานี่เพราะมองไม่เห็นมาเห็นช่วงเช้าว่ามันตกมานี่แล้วก็ฉลับเข้าท้อง ลูกไปเจอกระสุน อยู่ตรงข้างประตู
เปิดแผลดูหน่อย
นะฮะ
ตอนแรกที่โดนนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เจ็บแป๊บนะฮะแป๊บเดียว
ส่วนเหตุที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีวัยรุ่นถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บแม้นอนอยู่ภายในบ้านตำรวจก็สามารถจับกุมผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วและเป็นน้าของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเองโดยรับสารภาพและจำนนต่อหลักฐานที่ตำรวจตรวจยึดได้ทั้งปลอกกระสุนปืนและปืนที่ใช้ยิง
ผมก็รู้สึกเสียใจครับเสียใจเพราะว่า ผู้ต้องหาที่โดนคือเป็นญาติผมด้วย
บาดเจ็บ
ใช่ครับบาดเจ็บ คนที่โดนก็คือมีศักดิ์เป็นหลาน แล้วผมเป็นน้า ผมคือหลานเจ็บที่กายแต่ผมเจ็บที่ใจ ผมไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดกับครอบครัวไหนนะครับ
ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการเข้มงวดและได้ออกคำเตือนเรื่องการห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลงานรื่นเริงและงานบุญต่างๆเพราะมีการรับแจ้งเหตุถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งทรัพย์สินเสียหายจำนวนมากขึ้นและความเด็ดขาดที่ตำรวจจะนำมาจัดการกับผู้ที่ฝ่าฝืนยิงปืนขึ้นฟ้าโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายคือต่อไปนี้ตำรวจจะใช้หลักวิชาการเข้ามาช่วยในการค้นหาวิถีกระสุนว่ามาจากที่ใด
เนื่องจากสิ่งที่เราได้มีมาตรการต่างๆ ที่เราสามารถสืบสวนจับกุมได้นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้วิชาการเข้ามาช่วยในการคำนวณนะครับ ในกรณีที่มีกระสุนนะครับ มีกระสุนยิงขึ้นฟ้าเนี่ยเราก็จะมีการในเรื่องของการคำนวณนะครับ ลักษณะของการคำนวณเนี่ยเราก็จะมีสูตรในเรื่องของการคำนวณนะครับ เมื่อเอาสูตรเข้าคำนวณเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดเส้นทางกำหนดทิศทางกำหนดทราบถึงพลังงานที่กระสุนตกมาทำความเสียหายนะครับ
เขณะที่ความผิดหากพบว่ามีการใช้ปืนที่ไม่มีเลขทะเบียนยิงหรือปืนเถื่อนจะมีโทษจำคุก 1-10 ปีกรณียืมปืนคนอื่นมายิงหรือปืนผิดมือมีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะและยิงปืนทั้งเจตนาและไม่เจตนาจนเป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมีโทษจำคุก 3 ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทและหากมีผู้เสียชีวิตจะมีโทษจำคุกถึง 10 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท มีข้อมูลล่าสุดว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2556 ที่ผ่านมาตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายจำนวน 17 เหตุทั่วประเทศโดยพบว่าจังหวัดนครปฐมได้รับแจ้งมากที่สุด 10 ครั้งซึ่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าสถิติที่พบเจอเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่แล้วและยังเชื่อว่ามีเหตุเกิดขึ้นอีกมากแต่ไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความทำให้ตำรวจไม่สามารถสืบสวนหาผู้กระทำความผิดได้จึงทำให้ไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนสำหรับเหตุยิงปืนขึ้นฟ้า Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน